โรคซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์และที่สำคัญนะคะเป็นเชื้อแบคทีเรียเรามาเรียนรู้วิธีการป้องกันกันค่ะเพราะว่าอุบัติการของการเกิดโรคนี้ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยนะคะแต่ที่สำคัญภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นภาพของโรคซิฟิลิสในระยะต่างๆในระยะที่สองนะคะเขาเรียกเข้าข้อออกดอกนะคะตัวนี้นะคะส่วนตัวนี้ก็คือซิฟิลิสแต่กำเนิดนะคะจะเห็นภาพเด็กที่ติดจากแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะซิฟิลิสแล้วเด็กคลอดออกมาก็มีปัญหาเหมือนในภาพนะคะน่าสงสารมากนะคะ โรคซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคหนึ่งซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ถ้าปล่อยไว้นะคะก็จะมีภาวะแทรกซ้อนนะคะตามมานะคะ และที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะระบบประสาทนะคะที่ถูกภาวะแทรกซ้อนผิวหนังตากระดูกหัวใจและหลอดเลือดนอกจากนี้ถ้าสตรีเป็นโรคนี้ในขณะตั้งครรภ์มีโอกาสถ่ายทอดเชื้อไปสู่ทารกในครรภ์ได้และทำให้เด็กเนี่ยพิการแต่กำเนิดโรคซิฟิลิสเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าทริปโปนีมาพาลิดุมนะคะมีลักษณะคล้ายเกลียวสว่านเป็นเชื้อที่ชอบอยู่ในความชื้นแล้วก็ตายได้ง่ายถ้าแห้งนะคะอากาศแห้งแล้วก็ถูกทำลายได้ด้วยสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็มีระยะฟักตัวประมาณ สองถึงสาม เอ่อ สองถึงสี่ สัปดาห์หรืออาจนานถึงสามเดือนนะคะการซักประวัตินะคะจะช่วยแยกผู้ป่วยออกมาได้นะคะแพทย์อาจย้อนถามไปว่าเคยมีแผลที่อวัยวะเพศหรือไม่นะคะแล้วซักดูอาการการตรวจร่างกายนะคะแพทย์ก็จะทำการตรวจร่างกายแต่ถ้าพบตอนมาอยู่กับแพทย์ในระยะที่สามแล้วนะคะที่มักจะมีอาการแต่ว่าบางทีก็ตรวจร่างกายก็ปกติต้องอาศัยการตรวจเลือดเพื่อช่วยวินิจฉัยเพิ่มนะคะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมอาจจะประกอบไปด้วยนะคะการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิคุ้มกันที่ร่างกายมีต่อเชื้อซิฟิลิสนะคะนานหลายปีนะคะหรือการขูดน้ำเหลืองจากแผลมาดูกล้องจุลทรรศน์และตรวจดูเชื้อซิฟิลิสได้ในผู้ป่วยระยะที่สี่ก็มีการติดเชื้อลุกลามไปที่เยื่อหุ้มสมองแพทย์อาจนำน้ำไขสันหลังมาตรวจหาเชื้อซิฟิลิสนะคะในหญิงตั้งครรภ์ทุกรายนะคะเพื่อการคัดกรองการติดเชื้อและก็ให้การรักษาเพื่อลดผลต่อทารกในครรภ์นะคะที่พร้อมที่จะคลอดออกมานะคะสำหรับอาการของซิฟิลิสมีสามระยะระยะที่หนึ่งเมื่อได้รับเชื้อบริเวณที่ได้รับเชื้อนะคะเช่นอวัยวะเพศภายนอกริมฝีปากลิ้นต่อมทอนซิลหัวนม เริ่มมีตุ่มเล็กๆประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะจากนั้นตุ่มจะเริ่มขยายออกมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะแตกออกกลายเป็นแผลที่กว้างแล้วก็มีขนาดขยายขึ้นอาจจะเป็นรูปไข่หรือรูปรูปวงรีขอบมีลักษณะเรียบและแข็งแผลมีลักษณะสะอาดบริเวณก้นแผลแข็งมีลักษณะคล้ายกระดุมนะคะไม่มีอาการเจ็บปวดต่อจากนั้นเชื้อก็จะเข้าไปสู่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบนะคะซึ่งส่งผลให้ต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบโตเมื่อทิ้งไว้แผลที่เกิดขึ้นสามารถหายไปได้เองโดยไม่ต้องรักษา ระยะนี้เขาเรียกว่าระยะแสดงไม่แสดงอาการนะคะระยะที่หนึ่งนะคะ ระยะที่สองจะตรวจพบหลังจาก ระยะแรกก็คือระยะที่หนึ่งไปแล้วนะคะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ เชื้อซิฟิลิสเนี่ยจะเข้าไปอยู่ตามต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายนะคะบริเวณกกหูขาหนีบขาพับนะคะแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็กลายไปตามอวัยวะต่างๆในร่างกายทำให้เกิดผื่นขึ้นตามร่างกายที่เรียกว่าระยะออกดอกผื่นที่พบจะมีความแตกต่างจากผื่นลมพิษทั่วไปนะคะและผู้ป่วยจะมีผื่นขึ้นที่บริเวณฝ่ามือด้วยและจะไม่มีอาการคันผื่นมีลักษณะเป็นตุ่มนูนบางที่อาจจะมีพบเนื้อตายจากผื่นเป็นหย่อมๆพบเนื้อเน่าหลุดออกมาด้วยมีน้ำเหลืองและในน้ำเหลืองจะมีเชื้อซิฟิลิสระยะนี้เป็นระยะที่ติดต่อได้ง่ายนะคะก็คือช่วงเป็นผื่นหลุดนี่แหละผู้ป่วยบางรายจะไม่มีผื่นขึ้นเลยแต่จะมีอาการเจ็บคอมีไข้ปวดเมื่อยตามข้อผมร่วงศีรษะ ที่หนังศีรษะเนี่ยจะร่วงเป็นหย่อมๆนะคะเมื่อทำการตรวจเลือดในระยะนี้จะพบว่าผลบวกนะคะเลือดจะเป็นผลบวกถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาก็จะ โรคเนี่ยจะอยู่ในระยะสงบโดยเชื้อจะไปหลบซ่อนอยู่ตามอวัยวะต่างๆในร่างกายจะไม่แสดงอาการอยู่หลายปีนะคะแต่อาจตรวจเลือดจะพบเป็นผลบวกได้นะคะ โรคซิฟิลิสติดต่ออย่างไรโรคซิฟิลิสสามารถติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์ผู้ที่เป็นโรคนี้ระยะที่หนึ่งและระยะที่สองนะคะ ก็คือระยะที่ออกดอกมีโอกาสจะรับเชื้อได้เช่นกันนอกจากนี้ทารกในครรภ์ที่รับเชื้อผ่านจากทางมารดาโดยผ่านทางรกก็จะมีอาการแสดงแต่กำเนิดนะคะส่วนในระยะที่สามเนี่ยจะไม่เป็นระยะที่มีการติดต่อหรือแพร่เชื้อนะคะเป็นระยะสุดท้ายเขาเรียกระยะแฝงนะคะระยะที่สามถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องผู้ป่วยจะเข้าสู่ระยะที่สามก็ประมาณ สามถึงสิบ ปีหลังจากที่เข้าสู่ระยะที่หนึ่งเมื่อมีอาการตามระบบต่างๆเช่นตาบอดเนื้อเยื่อจมูกถูกทำลายจนเป็นรอยโหว่หู หูหนวกนะคะใบหน้าผิดรูปกระดูกผุบางบางทีอาจจะมีสติปัญญาเสื่อมบางรายอาจจะมีการแสดงออกที่ผิดปกติคล้ายคนเสียสตินะคะ ถ้าเชื้อไปอยู่ที่หัวใจจะทำให้หัวใจมีความผิดปกติลิ้นหัวใจรั่วนะคะแล้วก็หลอดเลือดแดงใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจก็มีลักษณะโป่งพองทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายได้ถ้าเชื้อเข้าไปอยู่ในไขสันหลังก็จะทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ด้วยนะคะนี่คือระยะที่สามนะคะทั้งๆที่เป็นระยะแฝงแล้วก็ไม่แสดงอาการนะคะ ระยะที่สามเนี่ยเป็นระยะที่มีเชื้อแฝงโดยที่ผู้ป่วยไม่มีอาการนะคะแต่อาจจะตรวจพบภูมิต้านทานซิฟิลิสในเลือดนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ระยะที่สี่นะคะระยะที่สี่เนี่ยเป็นระยะที่เชื้อซิฟิลิสกระจายไปทั่วร่างกายและทำลายอวัยวะโดยเฉพาะสมองนะคะเกิดหลังจากได้รับเชื้อและไม่ได้รับการรักษาจะ หนึ่งถึงยี่สิบ ปีได้เลยนะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะกล้ามเนื้อเคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กันนะคะแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวตามที่สมองสั่งงานได้แขนขาชาแขนขาอ่อนแรงการมองเห็นลดลงนะคะจนถึงตาบอดแล้วก็สมองเสื่อมนะคะ โรคซิฟิลิสในสตรีตั้งครรภ์รุนแรงไหมเชื้อซิฟิลิสสามารถผ่านโรคไปสู่ทารกในครรภ์ได้นะคะแล้วก็มีความรุนแรงนะคะ ทำให้อันเกิดอันตรายต่อทารกแรกคลอดโดยทารกจะมีภาวะซิฟิลิสแต่กำเนิดนะคะเช่นมีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ตาบอดสมองเล็ก ตัวบวมน้ำกระดูกฟันและจมูกผุนะคะแล้วก็ยุบลงหลังจากนี้นะคะทารกอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในภาวะแรกคลอดจากภาวะหัวใจล้มเหลวได้น่ากลัวมากเลยนะคะ ในระยะที่สี่นะคะภาวะแทรกซ้อนของโรคซิฟิลิสเชื้อซิฟิลิสจะทำลายอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะทำลายระบบประสาทเช่นเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อซิฟิลิสแขนขาชาหรืออ่อนแรงสมองเสื่อมเป็นใบ้ตาบอดถ้าเชื้อซิฟิลิสไปทำลายบริเวณหัวใจและหลอดเลือดก็จะมีการอักเสบและโป่งพองของเส้นเลือด แล้วก็อาจจะมีอันตรายต่างๆมากมายโรคลิ้นหัวใจตีบลิ้นหัวใจรั่วนะคะการรักษาผู้ป่วยที่อวัยวะถูกทำลายไปแล้วจะช่วยป้องกันไม่ให้การทำลายมากขึ้นได้แต่ไม่สามารถทำให้อวัยวะที่ถูกทำลายไปแล้วกลับมาทำงานได้ปกตินะคะส่วนในกรณีที่สองนะคะที่เกิดภาวะแทรกซ้อนก็คือเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อ เอช ไอ วี มากกว่าคนอื่นถึงสองร้อยห้า สองถึงห้าเท่านะคะเพราะโรคที่เกิดจากแผลที่อวัยวะเพศซิฟิลิสมีเลือดออกง่ายนะคะทำให้เชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังที่เป็นแผลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เยอะนะคะ สองถึงห้า เท่าเนี่ยถือว่าเยอะมากนะคะ ถ้าคุณมีเชื้อซิฟิลิสนะคะ อยู่ในร่างกายในระหว่างตั้งครรภ์นะคะแล้วเชื้อก็จะผ่านรกไปมีผลต่อการเจริญเติบโตของอวัยวะต่างๆในของทารกในครรภ์ร้อยละสี่สิบโดยมีอาการได้หลายแบบนะคะคือมีอาจจะมีภาวะแท้งก่อนหรือคลอดก่อนกำหนดแล้วก็ทารกเนี่ยอาจจะมีอัตราการตายหลังคลอดนะคะอาจจะตายทันทีหลังคลอดหรือไม่กี่วันหลังคลอดหลังจากที่เด็กคลอดออกมาจะมีภาวะผิดปกติเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้แสดงอาการให้เห็นแต่แรกคลอดส่วนใหญ่จะเริ่มแสดงอาการหลังคลอดประมาณสามเดือนหรือจนถึงสองปีโดยจะมีภาวะจมูกแบนมีผื่นตามตัวตัวเหลืองตาเหลืองซีดไข้แล้วก็มีการติดเชื้อที่สายสะดือมีตับม้ามโตนะคะอันนี้คือลักษณะของเด็กที่ติดเชื้อนะคะ คราวนี้มาถึงวิธีการรักษาโรคซิฟิลิสเมื่อเกิดแผลบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์โดยเฉพาะหลังการมีเพศสัมพันธ์ควรมาพบแพทย์มาโรงพยาบาลเสมอเพื่อรับการตรวจวิจัยหาสาเหตุของโรคที่เกิดขึ้น และเมื่อตรวจพบว่าเชื้อซิฟิลิสนะคะถึงจะไม่ได้มีอาการหรืออยู่ในระยะสงบของโรคนะคะก็ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจดูเพราะเชื้อซิฟิลิสอยู่ในกระแสเลือดและพร้อมที่จะลุกลามไปทำลายอวัยวะอื่นๆให้รุนแรงนะคะมีอาการของโรคที่รุนแรงต่อไปได้แล้วก็แพทย์จะรักษายาด้วยยาปฏิชีวนะนะคะแล้วก็มีกลุ่มเพนิซิลลินในขนาดยาที่ค่อนข้างสูงจะต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งนะคะแล้วก็อาจจะมีการฉีดยาตามที่แพทย์นัดทุกครั้งการขาดยาจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรคไม่หายและเกิดขึ้น แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเข้าไปสู่ระยะที่สามได้นั่นเองนะคะ ส่วนการรักษาและยานะคะ ก็โดยการฉีดยาฆ่าเชื้อเพนิซิลลินเข้ากล้ามเนื้อแค่ครั้งเดียวก็สามารถฆ่าเชื้อซิฟิลิสได้ แต่ถ้าคุณแพ้ยานี้แพทย์ก็จะให้ยาฆ่าเชื้อตัวอื่นแทนนะคะ ในวันแรกที่ผู้ป่วย มีอาการนะคะ จะมีปฏิกิริยาต่อยาเนี่ยไม่เกินหนึ่งวันนะคะ โดยจะมีอาการไข้หนาวสั่นคลื่นไส้ปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ปวดศีรษะนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ หลังได้รับยาฆ่าเชื้อแล้วแพทย์ก็จะมีการนัดเจาะเลือดผู้ป่วยซ้ำทุกหกเดือนและสิบสองเดือนนะคะ หรือปีหนึ่งเพื่อดูว่าเชื้อหายไปจากร่างกายหรือยัง และการรักษาที่สามนะคะ ถ้าแพทย์ยังไม่แน่ใจว่าหายแล้วนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ควรใส่ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันทุกครั้งนะคะ ก็แนะนำให้พาคู่นอนมาตรวจหาเชื้อซิฟิลิสด้วยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่แพทย์นะคะให้ ให้ผู้ป่วยนะคะ ตรวจหาเชื้อซิฟิลิสนะคะ แล้วก็อาจจะให้ตรวจหาโรคอื่นด้วยเช่นโรคเอดส์นะคะ เพื่อจะได้ให้การรักษาตั้งแต่ต้นๆ การป้องกันโรคซิฟิลิสสามารถทำได้โดยการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ปลอดภัยการมีคู่นอนแค่คนเดียว หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องถามด้วยว่าคู่นอนเนี่ยมีการติดเชื้อ ในเพศสัมพันธ์อย่างอื่นหรือไม่นะคะ เพราะว่าภูมิต้านทานของคนไข้เนี่ยลดลงอยู่แล้วก็มีโอกาสติดเชื้ออื่นแทรกซ้อนได้ ควรใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็ การดูแลอย่างไรนะคะ เพื่อป้องกันโรคซิฟิลิสนะคะ ควรพบแพทย์นะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คนที่เป็นนะคะ ต้องห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่สัมสอนทางเพศ หลีกเลี่ยงการเที่ยวหญิงบริการหรือขายบริการ เพราะกลุ่มนี้เขามีเชื้อโรคอยู่แล้วนะคะป้องกันการติดเชื้อได้โดยการสวมถุงยางอนามัยนะคะ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็ทำความสะอาดอวัยวะเพศและร่างกายอยู่เสมอ แล้วคอยเช็คอวัยวะเพศอยู่ตลอดนะคะ ว่ามีปัญหา มีเชื้อโรค มีลักษณะ สิ่งที่ขับหลั่งมาจากร่างกายผิดปกติหรือไม่ มีหนอง มีปวด มีบวม มีแดงไหมนะคะ ต่อมาก็หลีกเลี่ยงการดื่มสุราและทำให้ คนที่ดื่มสุราเนี่ยมักจะถ้ามีเพศสัมพันธ์ก็มักจะขาดสตินะคะรัฐเนี่ยควรมีนโยบายควบคุมโรคในกลุ่มหญิงแล้วก็ชายที่ขายบริการทางเพศนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ ให้รักษาสุขอนามัยพื้นฐานนะคะ ในกลุ่มที่ขายบริการทางเพศด้วยเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อลดโอกาสติดเชื้อและแพร่เชื้อให้ผู้อื่นนะคะ ก็ควรมีการตรวจประเมินในสถานบริการต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็มีการพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่ารักษาตัวเองเองนะคะ ควรให้แพทย์เป็นผู้ตรวจประเมินนะคะ สิ่งต่างๆนะคะในร่างกายและถ้าสงสัยนะคะ ก็รีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าผิดปกติ เราก็ควรไปพบแพทย์แต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับโรคซิฟิลิสซึ่งเป็นโรคติดต่อจากแบคทีเรียนะคะติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็มีผลทำลายอวัยวะต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่รู้ก็คือเด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์ของเรานะคะเราก็ต้องป้องกันบุตรที่อยู่ในครรภ์ของเราด้วยเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นหรือลดอัตราการเสียชีวิตของเด็กลงนะคะ สำหรับเชื้อไวรัสนะคะก็ได้กล่าวไปหมดแล้วนะคะส่วนตัวนี้ก็เริ่มเป็นเชื้อแบคทีเรียแล้วนะคะที่มีโอกาสติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้สูงนะคะเริ่มต้นด้วยซิฟิลิสก่อนนะคะต่อไปนะคะก็อยากให้ช่วยกันติดตาม Facebook ดอกเตอร์ริศราดาวันนะคะ YouTube Hug Health and Herb นะคะแล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อ สอบถามปัญหาก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะเพื่อสอบถามแนวทางด้านการสุขภาพการรักษาแบบองค์รวมนะคะทั้งแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านนะคะแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ ปกป้องตนเองจากเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยห่างไกลจาก ปัญหาสุขภาพตอนนี้เชื้อโรคแฝงมาทั้งในน้ำในอากาศเยอะแยะนะคะแล้วจากการที่เรา มีปัญหากับคู่นอนด้วยนะคะก็ต้องเช็คคู่นอนดีๆนะคะแล้วก็อย่าประมาทเป็นอันขาดเพราะว่าเหมือนทางเราเนี่ยก็เป็นสุภาพสตรีนะคะเป็นฝ่ายตั้งรับบางทีก็อาจจะมีปัญหานะคะโดยที่เราคาดไม่ถึงก็ต้องเป็นความมั่นใจเชื่อใจซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ